ทุกคนรู้ไหมครับว่าผมเนี่ยคือ มือปืนที่ควงปืนได้คล่องมากๆ ทุกคนดูท่าผมนะครับ นี่ท่าที่หนึ่งอะ แม่เป็นไง สุดจัดเลย ท่าที่สองครับเป็นไง นี่ มีลูกเล่นนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าใครที่ไม่เก่งจริงเนี่ยปืนลั่นแล้วนะครับ นี่ ท่าที่สามครับนี่แม่ โยนปืนครับโหแล้วใครที่ไม่เซียนนี่ปืนลั่นแล้วนะครับ ท่าที่สี่ฮะ ท่านี้ใครไม่ปรมาจารย์จริงๆทำไม่ได้นี่ครับฟลิปหลังนี่ครับ โอ้ยปืนลั่นครับ ก็โอเคครับก็เห็นไปตอนต้นคลิปแล้วว่าวันนี้จะมาสอนลง mod อะไรนะฮะ ก็มาเป็น mod ควงปืนนั่นเองนะฮะ ก็ อย่างแรกเลยนะครับ ไปลง mod พื้นฐาน ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์คลิปสอนลง mod พื้นฐานไปตรงคำอธิบายตรง description นะครับ ซึ่งไม่ใช่ของช่องผมนะครับ จะเป็นช่องของพี่เอ็นย้อยนะครับ ก็อย่าลืมไป กดติดตามพี่แกด้วยนะครับ แล้วก็ลง mod พื้นฐานมาให้เรียบร้อยนะครับ พอลงมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้กดลิงก์ตรง description นะครับโดยคำอธิบายที่ผมจะทิ้งไว้ พอกดเข้ามาแล้วให้สมัครสมาชิกเว็บ Nexus Mod ก่อนนะครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเนี่ย ให้มาตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด แล้วก็เมนูฮะ แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ฮะ แล้วกด slow down ดาวน์โหลดนะ แล้วรอ 5 วิครับ มันก็จะดาวน์โหลดให้นะ นี่ ก็โอเคครับ วิธีลงนะครับ ก็เปิดตัวไฟล์ WinRAR ของ mod GUN TRICKS หรือว่า mod ควงปืนนั่นเองนะ ก็เปิดขึ้นมาเลย นี่ก็จะมีไฟล์ครับ GUN TRICKS ก็กดเข้าไป ก็จะมีตัว guntricks.ini แล้ว guntricks.asi ฮะ ส่วนไฟล์คำว่า readme เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันนะ ก็สนใจแค่ 2 ไฟล์นี้นะครับ คุมแค่ 2 ไฟล์นี้ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์เกม Red Dead Redemption ภาคที่ 2 นะฮะ แล้วก็ลากตัว 2 ไฟล์นี้ลงไปฮะ ใครที่ยังไม่ได้ลงเนี่ย ก็มันก็จะลงได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ ลงไปแล้วเนี่ย อย่างเช่นผม คือผมลงไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นให้กด replace หรือว่าให้มันทับกันนะครับ ก็ผมก็จะกดทับไปเลย ก็โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในเกม แล้วก็ไปดูวิธีการใช้ mod นะครับ โอเค พอเข้ามาในเกมแล้วเนี่ย วิธีใช้นะครับ ก็ให้ถือปืนพกขึ้นมานะครับ เป็นพวกปืนพกนะครับ ถือขึ้นมาครับ แล้วก็ ทำการกดแท็บ2ครั้งนะฮะ อย่างนี้ มันก็เป็นการควงปืนนะครับ ก็มันจะมี 1 2 3 4 นะครับ เป็นท่าของมันนะฮะ ก็กดตามเลขเลยก็เลข1นะครับ กดบนคีย์บอร์ดนะครับ ไม่ใช่กดตรง numpad นะ เลขพวกนี้แหละ แล้วก็จะเป็นท่าที่2ฮะ นี่อย่างนี้เลย โอเค แล้วเป็นท่าที่3ฮะ นี่ แล้วเป็นท่าที่4
This one's carrying.
ก็ <coughs> ดูจังหวะก่อนที่จะกดนะ ไม่ใช่ว่ายิงบู๊กันอยู่แล้วจู่มา ควงปืนแบบนี้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเบียวนะฮะ <laughs> ก็ดูจังหวะด้วยนะฮะว่าช่วงไหนควรควงกดควงปืนนะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Mod ควงปืนนะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ